ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้นะครับ จะคงเป็นประเด็นคำถามและก็เป็นข้อสงสัย ของพี่น้องเกษตรกร ประเด็นก็คือหมอทุเรียนทำไมทุเรียนใบผมแตกใบอ่อนเนี่ยใบมันเล็กมันแกลนมันเหลืองบางทีเนี่ยมันก็เป็นขอบใบไหม้แล้วบางครั้งมันก็หลุดร่วง ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนชาวสวนก็บอกว่ามันเป็นเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นใช่หรือไม่ คือประเด็นตรงนี้ครับเป็นคำถามซึ่งเกิดทั้งในภาคตะวันออกเราและขณะนี้ก็ทางภาคใต้ก็มีการระบาด แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะตอบเนี่ยเราไม่สามารถตอบได้ แบบฟันธงหรอกครับ คือผมก็จะตอบว่าถ้าท่านคิดว่ามันเป็นเพี้ย เป็นแมลงท่านจะต้องกลับเข้าไปดูแล้วพบตัวหรือไม่ ถ้าเป็นตัวสีเขียวเดินอยู่ตามหน้าใบนะครับอาจจะเดินไถออกด้านข้างอันนี้คือใช่แน่นอนเป็นเพี้ยจักจั่นฝอย แต่อีกอาการหนึ่งอาจจะเป็นตัวลักษณะสีขาวบ้างสีเขียวบ้างสีน้ำตาลบ้างอยู่ตรงเส้นกลางใบและเส้นกลางใบเนี่ยอาจจะเป็นแผลสีน้ำตาลอ่อนๆอันนี้ก็ตอบได้ว่าใช่เป็นเพี้ยไฟ แต่บางท่านก็ไปพบว่ามันก็ไม่มียาก็ฉีด ตรงนี้แหละครับเป็นภาระเรื่องสำคัญที่เราจะต้องกลับเข้ามาทำความเข้าใจกันใหม่ พี่น้องเกษตรกรครับมันไม่ได้เกิดจากสาเหตุในด้านของแมลงเพียงอย่างเดียว โดยพฤติกรรมของ ทุเรียนที่แตกใบอ่อนหลังเก็บเกี่ยว ผมเคยอธิบายไว้ว่าต่อให้ท่านลงทุนมากอย่างไรมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ใบชุดนี้เนี่ยแตกยอดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกยอดเป็นยอดแดงทั้งสวนหรือทั้งต้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะว่าในส่วนของทุเรียนเนี่ยถ้าเป็นทุเรียนที่อยู่ในธรรมชาติที่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตอันนี้เขาไม่เป็นอะไรเลย แต่ถ้าเป็นทุเรียนที่แบกภาระให้ผลผลิตมาแล้วเขาจะแสดงอาการอย่างนี้ทั้งนี้เนื่องจากว่าพลังงานส่วนหนึ่งที่อยู่ภายในต้นนั้นเขาไปเลี้ยงไปดูแลผลผลิตทุเรียนจนกระทั่งพัฒนาผลจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยว พลังงานในต้นนั้นไม่มีเหลือเลยหรืออาจจะเหลือน้อย ในสภาพต้นที่สมบูรณ์กับมีผลผลิตไม่มาก มันก็จะแสดงอาการที่ใบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังอธิบายคือมันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียน ทุเรียนที่แตกใบอ่อนหลังเก็บเกี่ยวแล้วจะไม่มีคุณภาพใบที่ดีเหมือนกับทุเรียนที่แตกใบอ่อนในใบที่สอง เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วแทนที่เราจะเอาทุนไปลงในเรื่องของสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเราก็จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการให้ความสมบูรณ์การฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยวและ การที่เราจะลงทุน เราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือสนับสนุนจนกระทั่งให้เขาเป็นใบที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่สิ่งที่เราให้ไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ ความสมบูรณ์จากธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมการปรับปรุงดินการใส่ปุ๋ยอินทรีย์การให้อาหารเสริมทางดินนั้นจะไปช่วยให้ใบชุดที่หนึ่งเนี่ยฟื้นขึ้นมาเร็ว แล้วก็จะไปได้ใบในชุดที่สองอันนี้คืออยากจะย้ำในประเด็นตรงนี้เป็นส่วนประกอบ ดังนั้น ถ้าเราจะลำดับขั้นตอนของการที่เราเห็นอาการเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าใบอ่อนทุเรียนออกมาทำท่าเหมือนจะแตกใบอ่อน ก็แตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอันนี้คืออาการที่หนึ่ง อาการที่สองคือแตกออกมาแล้วแทนที่จะเป็นยอดแดงกลายเป็นยอดเขียว อาการที่สามคือใบนั้นอาจจะเล็กแคะแกนใบอาจจะมีบิดเป็นคลอนเป็นคลื่น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับอาการขอบใบไหม้ขอบใบแห้งขอบใบม้วนร่วง นี่คือพฤติกรรมจากการเจริญเติบโตส่วนอาการที่สองครับใบออกมาแล้วแต่ใบโค้งขึ้นแล้วก็มีอาการขอบใบไหม้ ม้วนเข้าไปอันนี้ถ้าเราไปดูเราตรวจพบเราก็จะพบแมลงก็คือเพลี้ยจักจั่นฝอยตัวสีเขียวกลมๆในตาสีแดงหรือเพลี้ยไฟที่อยู่ตรงบริเวณเส้นกลางใบ เพราะฉะนั้นในระบบของการที่เราตรวจวิเคราะห์นี่แหละครับจึงจะเป็นเหตุสำคัญที่จะทำให้เรานั้นประกอบการตัดสินใจได้ ในเมื่อเราเห็นภาพพฤติกรรมการแตกใบอ่อนของทุเรียนแบบนี้หลังเก็บเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชเท่ากับว่าเราจะต้องใช้ปัจจัยสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือสนับสนุนการพัฒนาใบให้สมบูรณ์ให้มีพลังงานให้มีการเจริญเติบโตที่ไม่ต้องไปดีมากหรอกครับให้เขาฟื้นฟูตัวเองได้ การดูล่ะดูอย่างไรดูพื้นใบเก่าให้สดใส แค่ใบเก่าให้สดใสก็ถือว่าพอแล้วสำหรับในกรณีเช่นนี้ วันนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ ทุเรียนแตกใบอ่อนใบอ่อนก็เล็กแคะแกนใบอ่อนก็บิดม้วนไม่ใช่แค่นี้นะครับใบเก่ายังมีอาการถ่ายใบอีกต่างหาก มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าพลังงานในต้นเขาไม่มีเหลือเราก็ต้องคืนฟื้นฟูกลับไปก่อนแล้วการหวังที่จะทำให้ใบอ่อนสมบูรณ์แบบนั้นเราก็ไปดำเนินการในขั้นต่อไป ผมจึงมีคำแนะนำอย่างที่อาจจะไปขัดแย้งกับผู้นักวิชาการนะครับ คือผมเองเป็นหมอทุเรียนไม่ใช่เป็นนักวิชาการเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาใบตรงนี้ให้ได้ก็คือการทำให้ใบสมบูรณ์แข็งแรงก่อนแล้วใบเขาก็จะกางออกได้แล้วเราก็ไปใช้ปัจจัยในการสนับสนุนใบเสร็จเราก็ต้องมาตรวจตรวจว่ามีแมลงไหมถ้ามีแมลงเราก็รีบกำจัด ซึ่งในกลุ่มของบูโปเฟซินนะครับจะเป็นฟิโปนิลจะเป็นในกลุ่มของไทยามีท็อกแซมอะบา บวกหรืออีบาหรือจะเป็นอิมิดาโคปิกนั้นอยู่ที่รายละเอียดที่เราจะต้องทำหรือศึกษาเรียนรู้ต่อไป แต่ย้ำว่าปัจจัยสองกลุ่มเหล่านี้มีความจำเป็นและก็มีบทบาทสำคัญสำหรับทุเรียนที่แตกใบอ่อนหลังการเก็บเกี่ยวในใบชุดที่หนึ่งแน่นอนกรณีความเสียหายของใบทุเรียนที่แสดงอาการหลากหลายที่แตกต่างกัน ก็คือกรณีใบกล้านใบเล็กใบเหลืองนะครับใบแคระแกนอันนั้นคือส่วนหนึ่งอีกกรณีส่วนหนึ่งก็เป็นกรณีใบอ่อนที่แตกออกมาดูเหมือนจะดูดีแต่พอในช่วงนี้ปรากฏว่าใบก็โค้งงอใบก็บิดม้วนขอบก็มีอาการไหม้ใบเล็ก แล้วก็มีอาการถึงขั้นหลุดร่วงประเด็นก็คงเป็นเรื่องที่เราก็ได้ทำความเข้าใจว่ามันก็เป็นประเด็นมาจากกรณีของศัตรูพืช เพราะฉะนั้นในความหมายที่กำลังจะนำเสนอเป็นประเด็นสองมุมมองก็คือ กรณีการแตกใบอ่อนแล้วใบเล็กแคะแกนอันนั้นคือส่วนหนึ่ง กรณีที่แตกใบอ่อนมาเหมือนจะดูดีแต่ว่าใบนั้นบิดม้วนร่วง ไหม้ แห้งเสียหายก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ทำไมเราถึงต้องแยกประเด็นตรงนี้เพื่อให้เกิดเกิดความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับในการที่เราจะลงทุน การลงทุนเนี่ยเป็นการที่เราจะต้องใช้ปัจจัยการผลิตไปใส่เพื่อสองมุมคิด มุมที่หนึ่งก็คือเพื่อการพัฒนาใบให้สมบูรณ์ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นการให้ปัจจัยเพื่อที่จะไปปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้ใบเสียหายทีนี้ใบเขาเสียหายแล้ว กรณีใบเสียหายแล้วอย่างเช่นกรณีใบเล็กใบแคะแกนใบก้านเหลืองถ้าเราไปมุ่งแต่เราจะแก้ปัญหา อย่างเดียวก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะมูลเหตุหรือปัจจัยเนี่ยมันไม่ได้มาเกิดจากกรณีที่ศัตรูไปทำลายที่ใบอ่อนการที่ใบอ่อนเล็กแคะแกนกล้านเหลืองนั้นก็คือมาจากรากฐานความสมบูรณ์ของต้นพื้นฐานพลังงานไม่มีที่ไม่มีก็เพราะว่าระบบรากทำงานไม่ได้รากทำงานไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะส่งปัจจัยขึ้นมาในการพัฒนาใบใบก็ไม่สามารถที่จะผลิตพลังงานมาเลี้ยงใบอ่อนได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอเราไปใส่ต้นทุน คุมเฉพาะโรคกับแมลงก็จะทำให้ไม่ได้ผลอะไรเลย เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ได้เกิดจากโรคหรือเกิดจากแมลงแต่เกิดจากรากฐานคือพื้นฐานความสมบูรณ์ของต้นเราดูได้จากอะไรล่ะครับเราก็ดูได้จากจำนวนใบลักษณะการแตกลักษณะของใบที่ออกมาแล้วเกิดอาการพิการคำว่าพิการนั้นก็คือผิดรูปผิดแบบผิดอะไรไปประเด็นตรงนี้เราจะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจภาพได้มากขึ้นก็คือ ยกตัวอย่างเช่น กรณีของการแตกใบอ่อนทุเรียนเนี่ยโดยปกติมันจะต้องได้ห้าใบอ่อน แต่นี่ได้แค่สองใบหนึ่งใบไม่เกินสามใบใบที่ออกมาลักษณะใบเปลี่ยนทันทีครับจากใบอ่อนกลายมาเป็นใบสีเขียวจากสีเขียวเป็นเขียวอมเหลือง นั่นบอกให้เรารู้แล้วว่าประเด็นของความเสียหายตรงนี้เกิดจากโครงสร้างภายในของต้น ซึ่งเป็นระบบของการเจริญเติบโตไม่ปกติในขณะเดียวกันที่เราต้องอธิบายเรื่องนี้ก็เพื่อให้ท่านได้เข้าใจนะครับว่าการที่ท่านจะไปแก้ไขนั้นมันต้องเป็นการเริ่มจากการให้รากฐานพื้นฐานความสมบูรณ์โดยกระบวนการทางธรรมชาติ การปรับปรุงดินการปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพการปรับปรุงค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่าประจุไฟฟ้าหรือการเติมปริมาณธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม รวมถึงการใช้สารปรับปรุงหรือกระตุ้นระบบรากอันนั้นคือลำดับที่เราต้องให้ หลังจากนั้นเราก็มาเพิ่มปริมาณคุณภาพของใบโดยการพ่นปัจจัยบำรุงใบถ้าท่านติดตามรายการมาตลอดผมก็จะนำเรียนว่าไม่ใช่เป็นการดึงใบอ่อนนะครับแต่เป็นการเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับใบหลังการเก็บเกี่ยว นี่คือกรณีที่เราพอจะสรุปให้ท่านเห็นภาพได้ในเบื้องต้น แต่ในอีกกรณีที่สองครับเป็นกรณีที่เราก็เห็นว่าทุเรียนของเราแตกใบอ่อนดีออกปกติ วิธีการดูง่ายๆก็คือลักษณะยอดเนี่ยจะเป็นใบอ่อนแดงสวยหมดทั้งแปลง แต่ในทางกลับกันหลังจากนั้นสามวันผ่านมาหรือห้าวันผ่านมาใบที่คลี่ออกมานั้นผิดปกติผิดรูปร่างผิดโครงสร้างถ้าเราจะสรุปได้ง่ายๆเลยครับว่าความผิดปกติตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการเจริญเติบโตทางธรรมชาติแล้ว เพราะธรรมชาติเนี่ยพอเขาแตกใบอ่อนยอดแดงก็รู้แล้วว่าใบเหล่านี้แตกได้ดีขึ้น ใบอ่อนที่ออกมามีปริมาณใบอยู่สักห้าใบ ก็ถือว่าเป็นปกติ แต่ความไม่ปกติก็คือใบที่ผิดโครงสร้างเสียหายนั่นย่อมบอกให้รู้ว่า มันต้องมีปัญหาเกิดขึ้นที่ตัวใบ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปจัดการดูไปส่องใบดูไปตรวจสอบดูโดยใช้อุปกรณ์แว่นขยายเสริมเข้าไปเราก็จะเห็นนะครับว่า มันเกิดจากภาวะของศัตรูพืช ศัตรูพืชก็มีในเรื่องของแมลงเพี้ยไก่แจ้เพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นฝอยที่พบในเวลานี้ ประเด็นก็คงเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายต่อว่าความรุนแรงนั้นเกิดขึ้นได้ถึงขนาดทำให้ใบนั้น หุบเข้ามา ม้วนเข้ามาหรือม้วนเข้าจนกระทั่งเป็นอาการขอบใบแห้ง อันนี้คือกรณีที่เป็นใบอ่อนถ้าเป็นใบแก่ก็จะเป็นใบกล้านซีดเหลืองนะครับไม่ใช่ขออภัยนะครับไม่ใช่ใบแก่เป็นใบตองอ่อนก็จะใบกล้านซีดเหลืองผิดโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะตรวจเจอในเรื่องของแมลงศัตรูพืช เราก็ต้องหันไปดูในส่วนของแมลงศัตรูอีกเพื่อว่าแมลงชนิดนั้นคืออะไร ความรุนแรง รุนแรงมากขนาดไหน ถ้าพูดถึงลำดับก็คงเป็นเพี้ยไก่แจ้ลำดับที่หนึ่ง เพี้ยไฟในลำดับที่สองและก็จักจั่นฝอยเป็นลำดับที่สาม ทีนี้ในการตรวจนั้นเราอาจจะพบความไม่ผิดปกติว่าเอ๊ะพอเราไปดูมันก็ก้ำกึ่งมันจะเป็นตัวไหนดีให้ท่านตรวจง่ายๆครับว่าถ้าเป็นเพลี้ยไฟตัวลักษณะจะเป็นลิ่มไข่เม็ดข้าวสารเดินเร็วคือเดินเร็วมาก อันนั้นคือง่ายที่สุดแต่ถ้าเราไปดูเพี้ย จักจั่นฝอยล่ะเพี้ยจักจั่นฝอยนั้นตัวคล้ายๆกับเพี้ยไก่แจ้ตัวแก่แต่ว่าเป็นตัวสีเขียวบางครั้งในตามันไม่แดงครับแต่ที่แน่ชัดที่สุดก็คือเขาจะอยู่ที่ใบไม่บินไม่กระโดดนะครับแต่เขาจะเดินไถหลบออกด้านข้างคือเดินเอียงซ้ายบ้างเอียงขวาบ้างไม่มีเดินตรง เราก็พบได้แล้วครับว่านี่คือปัญหาที่เป็นตัวเพี้ยจักจั่นฝอย ในเรื่องของการตัดสินใจลงทุนในการใช้สารกำจัดมันก็ต้องมีความแตกต่างกันกรณีเพี้ยไก่แจ้ง่ายต่อการควบคุมแต่พอขึ้นมาเพลี้ยไฟ เราก็ต้องเลือกอีกกลุ่มหนึ่งพอมาเรื่องของเพลี้ยจักจั่นฝอยเราก็ต้องใช้ปรับสารเคมีไปอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ควบคุมได้ ประเด็นนั้นเป็นเรื่องที่ผมได้อธิบายเพื่อให้ท่านเข้าใจภาพก่อนนะครับอันนี้คือภาพหลักสำหรับความเสียหายของใบอ่อนทุเรียนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ และเราก็ต้องเข้าใจต่อว่ากรณีแมลงเหล่านั้นไปดูดซับดูดกินน้ำเลี้ยงโดยใช้ปากเขี่ยดูด ดังนั้นเวลาที่เราจะควบคุมศัตรูเหล่านี้เราควบคุมเราก็แค่ทำให้แมลงนั้นตายไปแต่ใบก็ยังไม่ฟื้นตัวเพราะฉะนั้นบางครั้งการใช้ปัจจัยสองส่วนคือส่วนหนึ่งควบคุมแมลงศัตรูพืชส่วนที่สองควบคุมในเรื่องของการเจริญเติบโตคือทำให้ใบสมบูรณ์ขึ้นไอให้พลังงานทดแทนขึ้นก็ต้องปฏิบัติร่วมกันปุ๋ยกับยา ปุ๋ยก็จะประกอบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมยาก็คือสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเราสามารถใช้ได้ควบคู่กันไปเลย ไม่ใช่จะต้องมาแยกพ่นเหมือนกับดังที่ มีคำแนะนำกันมาตลอดนี่คือประเด็นที่ เกินเห็นภาพในเบื้องต้นก่อนทีนี้เราก็ต้องไปลงลึกในรายละเอียดแล้วครับว่าในความผิดปกติสองอย่างอย่างหนึ่งคือใบเล็กใบแคะแกนกับอีกอย่างหนึ่งใบปกติแต่เสียหายเราจะจัดการอย่างไรการตัดสินใจในการที่เราจะลงทุน ในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่า ในกรณีนี้เราจะปล่อยให้เขาเสียหายแล้วเราจะเริ่มสู่กระบวนการบริหารจัดการในใบรุ่นใหม่ มันเป็นสองมุมต่างนะครับผมอธิบายอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องของการลงทุนรายการของเราคงไม่ใช่ว่า จะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ปัจจัยอย่างเดียวโดยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีหลักการไม่มีวิชาการ ประเด็นคือในกรณีที่ใบ อ่อนออกมาลักษณะในช่วงแรกใบแดงยอดแดงใบมีปริมาณมากใบเป็นปกติแต่หลังจากนั้นเวลาผ่านมาไม่กี่วันปรากฏว่าใบม้วนโค้งงอบิดม้วนขอบใบไหม้ขอบใบร่วง นะครับ ประเด็นก็คงกลายเป็นว่าเราจะตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาเพราะเราไปตรวจแล้วเราเจอตัวแล้ว เราเจอตัวในส่วนของแมลง ทีนี้ ในการเจอตัวบางครั้งเนี่ยเจอมากบางครั้งเจอน้อย ผมอธิบายอย่างนี้ว่าในกรณีถ้าเราจะเจอมากนั่นหมายความว่าเราไปตรวจอย่างรวดเร็วแล้วไปตรวจในภาวะที่ใบอ่อนกำลังเดินกำลังเสียหายแล้วก็เป็นช่วงการระบาด แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปตรวจในช่วงนี้เราผ่านไปอีกเราไปพบว่าใบนั้นเสียหายแล้วใบก็เริ่มแข็งแล้วคือหมายความว่าใบเริ่มแก่ใบเริ่มเพสลาดโครงสร้างใบเริ่มแข็งแรงปรากฏว่าใบก็เสียหาย แต่พอเราไปตรวจเอ๊ะเรามากลับไม่ค่อยพบตัวเพี้ยไฟก็ไม่ค่อยเจอไก่แจ้ก็ไม่ค่อยเจอจักจั่นฝอยเจอเล็กน้อย ผมอธิบายว่านั่นเพราะว่ามันระบาดจนกระทั่งเกินปริมาณความรุนแรงไปแล้ว เสียหายทางเศรษฐกิจแล้วแต่ว่าเนื่องจากโครงสร้างของใบเขานั้นเริ่มแก่ตัวขึ้น แมลงเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะทำลายเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูแล้วครับว่า ถ้าเราจะพ่น ปัจจัยในการควบคุม อันนี้ เท่ากับว่าเราก็ไปกำจัดแมลง แต่ถ้าหากว่าเราไม่พ่นล่ะ เรา จะทำอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับ ให้เข้าใจว่าแมลงเหล่านี้เนี่ยเขาระบาดตามพืชอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าใบอ่อนในสวนไม่มีเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพ่น เพราะเขาไม่ทำลายใบแก่ ย้ำนะครับ ถ้าหากว่าท่านจะประหยัด ท่านสามารถที่จะ ไม่ใช้ก็ได้ ในกรณีที่มันเสียหายแล้ว แล้วใบก็เริ่มแก่แล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าถ้าเราจะทำแบบนี้ เราไม่ต้องไปใช้ในเรื่องของปัจจัยในการใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงเลย แต่เราก็ต้องเริ่ม พิจารณาตั้งหลักใหม่แล้วว่า อีกในส่วนของประมาณ ยี่สิบ วันโดยประมาณ ใบอ่อนที่เสียหายเขาจะแตกออกมาใหม่ เมื่อใบอ่อนเสียหายที่เขาแตกออกมาใหม่ตรงนั้นแหละครับ จะเป็นจุดที่ทำให้เรานั้นจะต้องละเอียดรอบคอบเราจะต้องใช้ปัจจัยในการที่ไปควบคุมทั้งบำรุงก็คือส่วนปกติ แต่กรณีสารกำจัดแมลง เราต้องสำรวจใกล้ชิด สาม วันฮะ คือในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราต้องดู สอง วันให้ได้ ไม่เกิน สาม วันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต้อง ตรวจเมื่อพบเราก็จะต้องรีบควบคุม เราจะไปปล่อยให้เสียหายเหมือนกับครั้งที่แล้วไม่ได้ เพราะครั้งนี้ถือเป็นหลักสำคัญ อันนี้คือกรณีถ้าเราจะต้องการประหยัดต้นทุน เพราะว่ามันเสียหายไปแล้วถึงพ่นไป เราไปตรวจแล้วแมลงมันก็ไม่มี แต่ถ้าในกรณีกลับกัน ได้อธิบายไว้ว่า บางสวนนะครับ พอเสียหายเสร็จ มันก็ยังมีบางยอดที่เริ่มแตกใบอ่อนใหม่ และใบที่เสียหายตรงนี้เนี่ย เขาก็จะต่อยอดใหม่ออกมา คือใบเสียก็เสียไป แต่ยอดอ่อนก็เดินต่อ ถ้าเป็นในกรณีเช่นนี้ เราต้องลงทุนครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ปัจจัยสองส่วน ส่วนหนึ่งคือบำรุงใบต่อไป ให้ใบเขาสมบูรณ์แตกออกมาให้ได้ ส่วนที่สองเราก็ต้องไปใช้สารกำจัดแมลง สารกำจัดแมลงนั้น เราก็ต้องใช้หลักการสำรวจ คือการระบาดของแมลงสามชนิดนี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบ ถ้าฝนตกชุก เพี้ยไก่แจ้จะรุนแรง แต่ถ้าแห้งแล้ง เพี้ยไฟจะรุนแรง ถ้ายิ่งแห้งแล้งจัดๆ เพี้ยจักจั่นฝอยก็จะรุนแรง เพราะฉะนั้นในกรณีการใช้สารกำจัดแมลงไม่ใช่เราพ่นดัก เราต้องสำรวจเจอตัวแล้วเราก็ควบคุม ในบางครั้งอาจจะมีหนอนแถมเข้ามา อันนั้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราใช้ในการป้องกันกำจัดหนอนนะครับ ก็ฝากไว้เป็นประเด็นมุมมองต่างว่า เราจะดำเนินการควบคุม หรือเราจะปล่อยให้เขาพัฒนาไปอีก แล้วแตกใบอ่อนใหม่แล้วเราไปควบคุมในใบรุ่นนั้น ก็สามารถปฏิบัติได้ในความต่างสองกรณี สรุปง่ายๆคือถ้าใบมันเสียหายแล้วแล้วใบมันเพสลาดติดแก่แล้ว อันนี้ถึงเราพ่นสารกำจัดแมลงไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์ครับเพราะตัวมันไปหมดแล้ว แต่ถ้ามีใบอ่อนขยับออกมามีต้นที่ยังมีการแตกใบอ่อนยังมีพืชอาหารตรงนี้ จำเป็นแล้วที่จะต้องใช้สารกำจัดแมลงร่วมไปเลยในเวลาเดียวกันไม่ใช่รอนะครับอันนี้เป็นเหตุที่ในเชิงเทคนิคการปฏิบัติในสภาพสวนที่เสียหายแล้ว แล้วใบอ่อนก็กำลังเดินต่อครับ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้นะครับจะคงเป็นประเด็นคำถามและก็เป็นข้อสงสัย ของพี่น้องเกษตรกร ประเด็นก็คือหมอทุเรียนทำไมทุเรียนใบผมแตกใบอ่อนเนี่ยใบมันเล็กมันแกลนมันเหลืองบางทีเนี่ยมันก็เป็นขอบใบไหม้และบางครั้งมันก็หลุดร่วง ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนชาวสวนก็บอกว่ามันเป็นเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นใช่หรือไม่ คือประเด็นตรงนี้ครับเป็นคำถามซึ่งเกิดทั้งในภาคตะวันออกเราและขณะนี้ก็ทางภาคใต้ก็มีการระบาด แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะตอบเนี่ยเราไม่สามารถตอบได้ แบบฟันธงหรอกครับ คือผมก็จะตอบว่าถ้าท่านคิดว่ามันเป็นเพี้ย เป็นแมลงท่านจะต้องกลับเข้าไปดูแล้วพบตัวหรือไม่ ถ้าเป็นตัวสีเขียวเดินอยู่ตามหน้าใบนะครับอาจจะเดินไถออกด้านข้างอันนี้คือใช่แน่นอนเป็นเพชรจักจั่นฝอย แต่อีกอาการหนึ่งอาจจะเป็นตัวลักษณะสีขาวบ้างสีเขียวบ้างสีน้ำตาลบ้างอยู่ตรงเส้นกลางใบและเส้นกลางใบเนี่ยอาจจะเป็นแผลสีน้ำตาลอ่อนๆอันนี้ก็ตอบได้ว่าใช่เป็นเพี้ยไฟ แต่บางท่านก็ไปพบว่ามันก็ไม่มียาก็ฉีด ตรงนี้แหละครับเป็นภาระเรื่องสำคัญที่เราจะต้องกลับเข้ามาทำความเข้าใจกันใหม่ พี่น้องเกษตรกรครับมันไม่ได้เกิดจากสาเหตุในด้านของแมลงเพียงอย่างเดียว โดยพฤติกรรมของ ทุเรียนที่แตกใบอ่อนหลังเก็บเกี่ยว ผมเคยอธิบายไว้ว่าต่อให้ท่านลงทุนมากอย่างไรมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ใบชุดนี้เนี่ยแตกยอดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกยอดเป็นยอดแดงทั้งสวนหรือทั้งต้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะว่าในส่วนของทุเรียนเนี่ยถ้าเป็นทุเรียนที่อยู่ในธรรมชาติที่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตอันนี้เขาไม่เป็นอะไรเลย แต่ถ้าเป็นทุเรียนที่แบกภาระให้ผลผลิตมาแล้วเขาจะแสดงอาการอย่างนี้ทั้งนี้เนื่องจากว่าพลังงานส่วนหนึ่งที่อยู่ภายในต้นนั้นเขาไปเลี้ยงไปดูแลผลผลิตทุเรียนจนกระทั่งพัฒนาผลจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยว พลังงานในต้นนั้นไม่มีเหลือเลยหรืออาจจะเหลือน้อย ในสภาพต้นที่สมบูรณ์กับมีผลผลิตไม่มาก มันก็จะแสดงอาการที่ใบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังอธิบายคือมันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียน ทุเรียนที่แตกใบอ่อนหลังเก็บเกี่ยวแล้วจะไม่มีคุณภาพใบที่ดีเหมือนกับทุเรียนที่แตกใบอ่อนในใบที่สอง เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วแทนที่เราจะเอาทุนไปลงในเรื่องของสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเราก็จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการให้ความสมบูรณ์การฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยวและ การที่เราจะลงทุน เราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือสนับสนุนจนกระทั่งให้เขาเป็นใบที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่สิ่งที่เราให้ไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ ความสมบูรณ์จากธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมการปรับปรุงดินการใส่ปุ๋ยอินทรีย์การให้อาหารเสริมทางดินนั้นจะไปช่วยให้ใบชุดที่หนึ่งเนี่ยฟื้นขึ้นมาเร็ว แล้วก็จะไปได้ใบในชุดที่สองอันนี้คืออยากจะย้ำในประเด็นตรงนี้เป็นส่วนประกอบ ดังนั้น ถ้าเราจะลำดับขั้นตอนของการที่เราเห็นอาการเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าใบอ่อนทุเรียนออกมาทำท่าเหมือนจะแตกใบอ่อน ก็แตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอันนี้คืออาการที่หนึ่ง อาการที่สองคือแตกออกมาแล้วแทนที่จะเป็นยอดแดงกลายเป็นยอดเขียว อาการที่สามคือใบนั้นอาจจะเล็กแคะแกนใบอาจจะมีบิดเป็นคลอนเป็นคลื่น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับอาการขอบใบไหม้ขอบใบแห้งขอบใบม้วนร่วง นี่คือพฤติกรรมจากการเจริญเติบโตส่วนอาการที่สองครับใบออกมาแล้วแต่ใบโค้งขึ้นแล้วก็มีอาการขอบใบไหม้ ม้วนเข้าไปอันนี้ถ้าเราไปดูเราตรวจพบเราก็จะพบแมลงก็คือเพลี้ยจักจั่นฝอยตัวสีเขียวกลมๆในตาสีแดงหรือเพลี้ยไฟที่อยู่ตรงบริเวณเส้นกลางใบ เพราะฉะนั้นในระบบของการที่เราตรวจวิเคราะห์นี่แหละครับจึงจะเป็นเหตุสำคัญที่จะทำให้เรานั้นประกอบการตัดสินใจได้ ในเมื่อเราเห็นภาพพฤติกรรมการแตกใบอ่อนของทุเรียนแบบนี้หลังเก็บเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชเท่ากับว่าเราจะต้องใช้ปัจจัยสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือสนับสนุนการพัฒนาใบให้สมบูรณ์ให้มีพลังงานให้มีการเจริญเติบโตที่ไม่ต้องไปดีมากหรอกครับให้เขาฟื้นฟูตัวเองได้การดูล่ะดูอย่างไรดูพื้นใบเก่าให้สดใส แค่ใบเก่าให้สดใสก็ถือว่าพอแล้วสำหรับในกรณีเช่นนี้ วันนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ ทุเรียนแตกใบอ่อนใบอ่อนก็เล็กแคะแกนใบอ่อนก็บิดม้วนไม่ใช่แค่นี้นะครับใบเก่ายังมีอาการถ่ายใบอีกต่างหาก มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าพลังงานในต้นเขาไม่มีเหลือเราก็ต้องคืนฟื้นฟูกลับไปก่อนแล้วการหวังที่จะทำให้ใบอ่อนสมบูรณ์แบบนั้นเราก็ไปดำเนินการในขั้นต่อไป ผมจึงมีคำแนะนำอย่างที่อาจจะไปขัดแย้งกับผู้นักวิชาการนะครับ คือผมเองเป็นหมอทุเรียนไม่ใช่เป็นนักวิชาการเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาใบตรงนี้ให้ได้ก็คือการทำให้ใบสมบูรณ์แข็งแรงก่อนแล้วใบเขาก็จะกางออกได้แล้วเราก็ไปใช้ปัจจัยในการสนับสนุนใบเสร็จเราก็ต้องมาตรวจตรวจว่ามีแมลงไหมถ้ามีแมลงเราก็รีบกำจัด ซึ่งในกลุ่มของบูโปเฟซินนะครับจะเป็นฟิโปนิลจะเป็นในกลุ่มของไทยามีท็อกแซมอะบา บวกหรืออีบาหรือจะเป็นอิมิดาโคปิกนั้นอยู่ที่รายละเอียดที่เราจะต้องทำหรือศึกษาเรียนรู้ต่อไป แต่ย้ำว่าปัจจัยสองกลุ่มเหล่านี้มีความจำเป็นและก็มีบทบาทสำคัญสำหรับทุเรียนที่แตกใบอ่อนหลังการเก็บเกี่ยวในใบชุดที่หนึ่งแน่นอน วันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ